ชิบหายเลยขี้
เดี๋ยวอยู่ในเมืองเหรอ
เอออยู่ในเมือง
เออกูมาละ เฮียกว่าจะวิ่งถึงเฮียวิ่งโคตรนานเลย
ตายเอ๊ะมุกไอ้เหี้ยมันยิงอยู่ตรงรถอะรถรถมันรถเราวะ
รถเรารถเรา
มันยิงประตูรถเรามึง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ขึ้นรถ
เอาเอาเอาออกให้ได้
โอเคโอเคพยายามอยู่
ขึ้นมาขึ้นมาหน้าหินไปหน้าหิน
เราซื้อเตียงมาแล้ว
ต้องไปกู้รถก่อน
ไอ้เหี้ยมีคนต้องกู
เมืองใหญ่ น้ำสามมาหรอ
ชิบหายแล้ว
น้ำบกน้ำบกพี่น้ำน้ำข้างล่างเลยข้างล่างเลย ใกล้
มันลุมยิงกู รถออกรถออก
พี่อยู่นี่
รถออกแล้วรถออกแล้ว
อยู่ตรงหน้า
ตาย ตาย
เก็บมา
เอาเหรอ
เฮ้ยทำไมกูยิงมันไม่ตายอ่ะ
ตาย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  ตาย
ยี่อ้อมไกลจังวะ
แล้วกล่องขึ้นมาไม่ครบด้วยว่ะ
อ้าวตายดิตัวตะวันไอ้สัส
หน้าหน้าหน้า
ตาย
ไปไหนหรอวะ
ได้ได้
น้องโน่อะ
ตายแค่แล้ว
ตึกไว้ปืน
ตายตัวตะวัน
เออเนี่ยไม่มีแล้วตอนนี้ นี่ไงตรงตรงตรงธงเต่าใช่ป่ะ
ตาย
มาดิพี่อ่ะ
เกียร์มันซุ่มซุ่มไม่ยิงเลย
ตาย
ทำไมวิ่งช้าจังอ่ะ
อ้าวตาย
ปืนไม่มีแล้วอ่ะ
โอ้โหปืนแจมไอ้สัตว์ นี่ไงไอ้สัตว์ตัว เวสองตัว
พี่แบงค์ไปเอารถได้ป่ะผมไม่รู้สึกพี่แบงค์ไปเอาเดี๋ยวผมรอที่
ลีอุนจิ
ไอ้นี่สิอยู่อยู่กับเมืองเลย
นั่นน่ะที่ทิศทิศ เอ ดับเบิลยู ใช่ไหม
ตรงไหน
เลออนเจมเฮ้ยเห็นละ ตาย อีกตัวนึง ตายสอง
เฮ้ยซุ่มได้ซุ่มนะ
ตาย ตายตายช่างเสือก
หัวฟ้ากูนะ หัวฟ้ากูนะ
เยี่ยม
เราน้อยกว่าคุณตัวได้ดี
เจมา
ตาย
ถ้ายิงขึ้นมาแม่งทะลุทำไมคนกดยิงลงไปไม่ได้
ตาย
วะ
โอ้โหปืนแจมไอ้สัตว์ มันดันมาใกล้แล้วนะ ตายไอ้บอสไอ้บอส
จะหมดแล้วตีบอสอ่ะ
ตายบอสได้อยู่ได้อยู่ ตายตายตาย
เออ
ข้างไม้ไม้ดักไม้เปิดแล้วตาย
กูตายกูตาย
ไม้วิ่งวิ่งมีข้างบ้านเปิดฟังตายตายตายอาบี ตายข้างไม้ ตายตายตายสโนแมน ตาย บอสปิดตู้ปิดตู้ ตาย ตาย เหี้ยบอสอีกตัวนึง โอ้ยปืนไม่มีลูก ไอ้เหี้ยปืนไม่มีลูก ไอ้ปืน ตายไอ้เหี้ย
ซื้อแม็กมาให้
ตาย
อุ้ยโอ้โหเหี้ย
ตายเหี้ยนาคินไอ้สัตว์
ระวังหลังนะ
ตายสองอุ้ยไอ้เหี้ยสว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 ยตายอีกตายอีกบอสตายอานาคิน
ไม่มีด้วยกู
สองมึงมาดิ
ตาย
มาเยอะนะซ้ายไม่มีคน
ตาย
พี่ปู
อเมริกาตาย
พี่ดูขวาผมหน่อยดิ
ตายเฮ้ย
ไม่ได้อยู่ในนี้นะครับ
ข้างบ้าน
ปิดประตูพี่ปิดประตูปิดประตู
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วเนี่ย
นั่นน่ะ
ปิดประตูปิดประตู
อยู่หน้า
ขวาบ้าน
เออขวาบ้านเคลียร์หมด
ตายตายตาย
เดี๋ยวค่อยงัดเดี๋ยวค่อย
ตายตายตายไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยยิงพี่บิ๊กด้วยไอ้สัตว์ที่หายแล้วเหลือกูคนเดียว
ยิงไว้ยิงไว้
ตายไอ้เหี้ยแดงหลอด
ไหนวะ
ตายเหี้ย
ปีตาย
ตายบอส บี พี เค ตายเอาไอ้เหี้ยนี่วิ่งเข้าบ้านเฉย
เฮ้ยเอา
โอ้ยยิงยิงกูไอ้เหี้ย
ตายหมดตายหมด
ยังไม่ได้กดยิงเลย
ในบ้านตายหมดในบ้านตายหมด
เคลียร์ดิพี่เคลียร์เคลียร์เคลียร์
อะไรแล้วเฮ้ยได้ได้กูถึงเตียงกูถึงเตียงตายหมดตายหมดตายหมดเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
กูตายแล้ว
ตายหมดตายหมดไอ้เหี้ยเก็บแปดตัวแล้วเนี่ย
ดูไอ้ดูกูตายไปแล้วไอ้ดู
กำลังถึงกำลังถึง
สั่งแม็กก่อน
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วมันเกิดเต็มเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้วไอ้เหี้ย
ขวาบ้านมาอีกขวาบ้านมาอีกเหี้ยบอดเป็นไร
โอ้ไอ้เชี่ยใครบังใครบังวะ
เอากูตายเลยเหี้ย
ตาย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 ไอ้แบงค์ไอ้เชี่ยแบงค์ไอ้สัตว์ไม่รู้กูนั่นน่ะตายเหี้ยเนนตาย
โอเหล
เฮ้ยหน้าต่างหน้าต่างหัวโผล่
ตาย
เดี๋ยวสับกูใช่ไหม
เล่นเลยพี่เล่นเลย
อ้าวตายตายแล้วตายแล้วมึงนอน
จัดการให้แป๊บนึงรอแป๊บ
ตายเหี้ยนั่นตาย
กูไหม
ตายเฮ้ยประตูมันเปิดประตูมันเปิด
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ตายตายอีกตายอีก
ตาย
ตายตายอีก
เฮ้ยสี่ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ซุปเปอร์วิ่งยี่สิบสี่เฟรมเองเหรอวะ
ตายอีกตายอีก
สามศูนย์เจ็ดศูนย์
โอ้ยสัตว์เอ้ย
แอบผ่าพกไอ้เป็ดนี่ไงสัตว์
ลงพอดีเลย
ไอ้เหี้ยรถเขาเกือบแตกไอ้เหี้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่งลีออนเจมตายสองช่างแอร์
ไปไปพี่ดันดันดันผมมีซามูทิ้งไว้อยู่ในน้ำ
ตายสามตายสามช่างไม้
พร้อมสับ
ตายหมดตายหมดตายหมดเฮ้ยอยู่บนไหนตายซะ
สุดยอดเลย
ตายเฮ้ยกูถึงบ้านมันกูถึงบ้านมัน
เอาเลยเอาเลย
ทุบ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 ให้หมดทุบให้หมดตายตายอีกบอสตายเสาตายสาม
ตายเสา
ตายสี่ตายสี่
ตายเสาตายสี่
ตายอีกตายอีกตายอีกตายหมดตายหมดตายหมด
อุ้ยเชี่ยเกือบเกือบยิงเพื่อนสวยสวยสวยทุบทุบทุบ
นั่งพ่อมึงไงตัดนี่ไงตาย
ตายอ่ะ
เพียงเพียงเยอะเยอะเพียงเยอะหน้าพี่เจอแน่
เฮ้ยกูเก็บสามกูเก็บสาม
เอ๊ะบอสอาร์พีโดนว่ะ
กูเก็บสามวัยรุ่น
ไปไปไปวัยรุ่นไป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  go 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 ดันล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 ัน
เก็บสี่เก็บสี่ เอ็ม ที
ไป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 
มันโดนแล้ว
รุ่นบ้านโดน
มันเข้าบ้านมาแล้ว ตาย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 อืมไอเนี่ยลาด
โอ้โห แบงค์ เอาดีๆ
ขอด้วยได้กันนะพี่แบงค์ขอ
ล้อมบ้านมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนมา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 
ตาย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 นะเดช ตายตายอีก เดี๋ยว
เอาดิพี่เอาบ้านดิเอาบ้านดิ
เฮ้ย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 
ตายตายตายสอง
เฮ้ยมีตัวเข้าบ้านมีตัวกันบ้านมีตัวดันบ้าน
ตายสามตายสาม
ตายหมดตายหมดตายหมด
ตายหมดเฮียมึงอะตายไปก่อนเพื่อนเลยจอม
พี่ดูบ้านให้หน่อยพี่พี่ดูบ้าน
กูตายหมด
ตายตายตาย
กลับเลยแล้วกันนะ
เนียนเลยนะไอ้เฮีย โอ้ยกูตาย
ไม่ไหวแล้ว
กูหมัดเคลี้ยงควายรู้จักเปล่าไอ้
ไป
เฮ้ยเห็นแล้ว
มีไฟอยากกลับไปเล่นอะไรเงี้ย
ตายโจนาธาน ตายโจนาธาน เฮ้ย
โดน
ตายเฮ้ย ตายตายตายโจนาธาน
โอ้โหไอ้
เฮ้ย ตายนอนนอน
เหี้ย
นอนสวัสดีครับ ไอ้เฮียโดนยิง เว้ยสัก เฮ้ย เฮียโจนาธานยังอยู่ยังไง
ตายแล้วตายแล้วเข้าตายแล้ว
ตายตายตายไอ้เช็ดเฮ้ยเห็นแล้ว
ตรงถนนมีตัวนึง
ตายกัปตันนอกรั้วไหน ตายตัวข้างในตัวข้างใน
อะไรถนน
นี่ไง
ไปแล้วฝั่งหลังหลังหลังลงนอนหลังลงนอน
ตาย ตายจน
เหี้ย
เฮ้ยเฮีย เฮ้ยตัวหมุนน่ะตัวหมุนน่ะเฮ้ย ออกไปดิสัตว์ น้องเน่าตาย
พี่เดียวพี่เดียว